การอดทนเนี่ยผลบุญไม่สามารถคิดคำนวณได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ความหมายคร่าวๆก็คือผลบุญการตอบแทนของผู้ที่มีความอดทนนั้นไม่สามารถคิดคำนวณได้เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาเนี่ยที่ฉลาดเนี่ยก็คือจะต้องกอบโกยผลบุญทุกโอกาสทุกเมื่อที่สามารถทำได้ผลบุญบางคนทำบางอย่างง่ายสำหรับเขาบางคนทำบางอย่างยากสำหรับเขาไม่เหมือนกันซึ่งอุลามะก็ได้กล่าวเอาไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบความยากความง่ายความรู้สึกลำบากความรู้สึกง่ายให้แต่ละคนแตกต่างกันไปด้วยสาเหตุที่อัลลอฮฺทรงรู้ดียิ่งบางคนรู้สึกทำสิ่งหนึ่งง่ายมากแต่บางคนยากเหลือเกินบางคนเพิ่งจะกลับมาละหมาดครบ5เวลาเตาบัตตัวกับตัวกับใจจากด่าน3มานะเพิ่งจะมาละหมาดครบ5เวลาความลำบากในการที่จะได้เวลาละหมาดแต่ละครั้งกว่าจะละหมาดได้เนี่ยความลำบากเขาอาจจะ 80% เอาชนะให้ได้แต่เวลาเขาฝึกไปฝึกไปฝึกไปละหมาดอดทนกันมาในช่วงแรกๆความลำบากที่รู้สึกลำบากที่จะละหมาดได้ในแต่ละครั้งให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ยนะความลำบากจาก80ก็จะลดเหลือ70 50 30จนกระทั่งลดเหลือสุดท้ายก็ 10% หมายความว่าความรู้สึกที่จะขี้เกียจจะว่าง่ายๆขี้เกียจลำบากในการละหมาดแทบจะไม่มีผลต่อเขาเลยที่จะทำให้เขาสามารถละหมาดได้ในแต่ละเวลาจนกระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกลำบากแล้วตรงกันข้ามรู้สึกมีความสุขเวลารู้สึกมีความสุขเนี่ยมันจะคนละแบบกันรู้สึกลำบากนะการรู้สึกมีความสุขเนี่ยมันจะเอาชนะเรียบร้อยไปแล้วมันเหมือนน้ำที่สะอาดกับน้ำที่สกปรกเนี่ยน้ำที่สะอาดเนี่ยมันเยอะจนกระทั่งว่าน้ำที่สกปรกไม่มีผลอีกต่อไปแล้วนะครับ